ผมนายพลแสนปายศักดิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลตาดควันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เป็น ก็มีผลไม้นะครับข้างทางทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ ในบ้านสันติชัยก็มีผลไม้ มีมะม่วงมีอะไรมีพวกผักอะไรที่ปลูกอยู่ข้างทางนะครับก็สามารถมาเก็บกินได้ นะครับซึ่งก็ เพื่อพี่น้องนะครับเนาะก็ช่วยกันปลูกแล้วก็ช่วยกันกินนะครับก็ มีพวกผักผลไม้มะม่วงอะไรที่อยู่ข้างทางนะครับ ฮะ นี่ก็ นี่เป็นพืชผักสวนครัวเป็น ไอ้กะเพรานะครับนะกะเพรา ที่เป็น ไอ้เขาเรียกอะไรอะ แมงลัก ต้นแมงลัก ครับ ก็นี่เป็นผักปังนะครับนี่ผักปังผักปังม่วง นะครับนี่เป็นผักกะเพราก็มาเก็บกินกันได้ครับทำกับข้าวเพื่อลดรายจ่ายนะครับเนาะเราไม่ต้องเข้าไปตลาด ของพวกนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับปลูกกินเองนะครับปลูกกินเอง ที่บ้านส่วนมากก็ปลูกกัน
See, see, see now you. See, see, see now you. See, see, see love you.